มีคำถามจาก FC ครับอาจารย์ครับป๋าหนุ่ยครับ
อืมครับ
ทนายไม่มีอะไรซัก ทนายไม่มีอะไรซักค้านพยานฝ่ายตรงข้าม
อืม อืม
มันสื่อนัยยะอะไรครับอาจารย์ในฐานะทนายอาวุโส อยู่ในวงการมายาวนานอธิบายความให้ลูกให้
อืม
FC แฟนคลับในช่องป๋าหนุ่ยฟังหนะครับ
ก็คำเดียวสั้นๆ
ไม่มีอะไรซักถามแล้วว่างั้น
คำเดียวสั้นๆก็คือแพ้คดีแล้วก็ติดคุกแค่นั้นแหละ อืม
อ้าว แค่เขาไม่มีอะไรถามพยานเนี่ยนะไม่มีอะไรซักค้านเนี่ยนะ
เออ ก็ภาษากฎหมายก็แสดงว่าโจทก์สืบมาฟังได้แล้วไงปราศจากข้อสงสัยเลยไม่มีใครแล้วนอกจากจำเลยที่พาเด็กไปเที่ยวบนเขา นะครับ
อ๋อ
อืม
ฉันไม่รู้จะถามอะไรนี่ก็คือว่าฉันยอมจำนนต่อคำเบิกความที่ฝ่ายพยานปากนั้นนำเสนอแล้วว่างั้นเถอะ
อ่ะก็จบแล้วก็คือฟังได้ไงภาษากฎหมายก็เรียกฟังได้
แถมสิ้นข้อสงสัย
เวลาพี่หลวง พี่ไม่พี่หลวงไปศาลนี่เกตไหมพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบฟังได้ว่า
ครับ
คนใจหมาฆ่าเด็กได้พาเด็กขึ้นเขาจริงนะ
มีน้ำหนักครับฟังได้ว่า
หลังจากนั้นได้ทิ้งไว้นะนมไม่พอเลยเป็นไงนะ
ทิ้งไว้ก็ปล่อยปละทอดทิ้งแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางทำลาย
เออ จนเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย นะ
ครับ
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนะ จากการนำสืบไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีไม่มีเหตุอันควรปราณีนะ จึงให้จำคุกตลอดชีวิต และห้ามไลฟ์สด
เอ้า FC บอกว่าประหารนะ
ห้ามไลฟ์สดนะห้ามไลฟ์สดหรือรับบริจาคอีกต่อไปนะครับ
<laughs> ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายสิยังดีกว่า
<laughs>
มาห้ามไลฟ์สดห้ามรับบริจาคเนี่ยโอ้ฆ่ากันเถอะ
อืม
นะ
เออ
ขอ3 เข็มจบเรื่อง
ให้จำเลยปิดช่อง YouTube ทั้งหมดนะ
เอ๊ะอาจารย์ฮะมันมีอยู่อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันอาจารย์นี่ล่าสุดเลยประเด็นที่ มีคนบอกว่าไปจ้างวงดนตรีมาเล่นนะอาจารย์ แต่ก็มีคนหลงเชื่อแล้วก็มีการบริจาคเงินเข้าไปเพื่อช่วยเหลือกิจการงานที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า วันดีคืนดีมาบอกว่า เฮ้ยไม่มีละลิเกเลิก
โอ
เราจะมีแค่ศิลปะวัฒนธรรมไทยไอ้ตรงนี้ผู้เสียหายเนี่ย
้
เขาแจ้งพรบคอมได้ไหมอาจารย์
อ๋อได้เลยครับมาตรา14วงเล็บ1แล้วก็ ประมวลกฎหมายยา343ได้เลยก็นี่ไง ยูทูบเบอร์คนดังอ่ะ นะคนดังคนหนึ่งนะใครก็ไม่รู้โดนทนายตั้มไปแจ้งไว้ที่ลุมพินีอ่ะ
ครับ
ข้อหานี้เลยอ่ะ
โอ้เหรอฮะ
คนเดียวเลยอ่ะฮะ
โอ้ครับครับ
ยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะใครก็ไม่รู้ทนายตั้มไปแจ้งไว้อ่ะ ตอนโอ้โห
อืม
กะจะตรวจเสาเข็มโรงพักเลยอะคิดดูอะนะ
<laughs>
ดูเสาเข็มแล้วก็ตรวจสอบผู้กำกับเสียภาษีหรือยังนะ
อืม อ๋อ
ผับไหนเปิดเกินเวลาอะไรต่างบ่อนมีกี่บ่อนอะไรต่างน่ะ
อืม
ได้เลยครับ
ตรวจสอบณบัดนาวนะครับ
เสาเข็มโรงพักอะไรต่างนะแผ่นป้ายทะเบียนปลอมหรือเปล่าผมยังโดนตรวจไปด้วยนะแผ่นป้ายทะเบียนปลอมเนี่ย
เอ๊ะอย่างนี้เขาเรียกงี้ไหมอาจารย์อย่างนี้เขาเรียกว่าจับโรงพักเป็นตัวประกันไหมฮะ
ใช่ใช่ก็จับหมดนะ ทั้งโรงพักทั้งอธิบดีผู้บัญชาการก็จับมาหลายคนแล้วแต่เห็นได้มา2 วันก็มีคนไปแจ้งความเพิ่มอยู่นะ
พี่วสันต์ถามว่าแนวโน้มการถอนประกัน
ฮะ
ถ้าถอนประกันเนี่ย มันจะถอนได้อย่างไรแบบไหนถึงจะเป็นเงื่อนไขในการถูกถอนประกันครับอาจารย์อธิบายลูกศิษย์ฟังหน่อยครับ
ก็พูดง่ายไม่มาศาลน่ะไม่มาศาลนะครับโดยไม่มีเหตุผล
ไม่มาศาล
สองยุ่งเหยิงพยานหลักฐานยุ่งเหยิง
ไม่มีศาลไม่มี ยุ่งเหยิง
เช่นแบบไปจ้างพยานเบิกความเท็จตอนแรกเห็น8 โมงไปจ้างมาเป็น9 โมงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ไปจ้างหมอมาเบิกความเท็จอะไรเงี้ยนะ
โอ้
อะไรทำนองเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยถ้ามีข้อข่มขู่พยานพวกนี้ถอนประกัน นะ
อืม
หรือไม่ก็อยู่ดีๆดึกๆก็ขึ้นมาไลฟ์สดด่าชิงหมาเกิดสาปแช่งคนอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะโดน
ครับ อ๋อครับ เออถึงว่าสินะ ถึงว่า
ครับ
อันไหนจะจบก่อนกันครับอาจารย์คดีเด็กบนภูเขาไฟฟูจิกับคดี ขุดดินเล่นตัดต้นไม้เล่นเนี่ย
ผมว่าป่าไม้น่าติดคุกก่อนนะครับ
ป่าไม้นะป่าไม้แถวแถว
เขาหินซ้อน
สนามชัยเขตเขาหินซ้อนเขาหินซ้อน เออ ผมเคยไปออกค่ายลูกเสือไง
ไม่รอดหรอก
<laughs> หนองคอก
ไม่คือจำเลยก็รู้อยู่แล้วนะ
เออ
แต่คราวที่แล้วที่รอดได้มาเนี่ย
จำเลยแปดริ้วนะจำเลยแปดริ้วอืม
คราวที่แล้วที่รอดได้มาเพราะบางส่วนเป็นป่าเสื่อมโทรม
อืม บางส่วนบางส่วน
บางส่วนป่าเสื่อมโทรมมันก็เลยดูแบบความเสียหายต่อรัฐต่อสิ่งแวดล้อมไม่เยอะ
บางส่วน
แต่ตอนนี้อัยการศาลสูงเนี่ยเขา
อืม
อธิบายให้ศาลชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการจำคุกในสูงนะ
อืม ก็เหลืออยู่ว่าจะลุ้นว่าจำเต็มหรือจำเดิมจำเท่าเดิม มีโอกาสมีโอกาสอันนี้แก้ใช่ไหมอาจารย์แก้
อ่ะ
หรือจะกลับ
อาจกลับก็ได้นะแก้ก็ได้กลับได้นะอันนี้น่าจะเป็นลักษณะเป็นการแก้มากกว่าเช่นของเดิมมัน 2 ปีหรือเท่าไหร่เนี่ย2
อ๋อ แก้ไม่รอ
ปีนะ
2 ปี
เอ่อ
3 เดือน
2 ปี 3
อ๋อ อาจจะเป็น4 ปี5 ปีอะไรเงี้ยนะ
งั้นก็ลุ้นว่ากลับไปเลยจะได้กลับไปยาว
ยาวเลย
เออลุ้นให้กลับ
ลากยาวไปเลย
เออลุ้นให้กลับลุ้นให้กลับ
ครับ
เอออาจารย์คดี
เอ๊ะอาจารย์ครับ อาจารย์เชิญพี่หลงครับ
เอามาด้วยก่อนเชิญ
เชิญพี่หลงเลยครับ
ถ้าผมถามนะผมก็จะถามว่า กรณีของเด็กเด็กบนภูเขาไฟฟูจิอ่ะที่ไปเล่นสกีแล้วก็ถูก คนเป็นน้าเป็นอาเนี่ยทอดทิ้งไว้ให้ตายเนี่ยจำเลยทั้งสองเนี่ยที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ย
อืม อืม
อาจารย์มองทรงมองเกมแล้วเนี่ย จำเลยหนึ่งหรือจำเลยสองเนี่ย จะชิงสารภาพเนี่ยเป็นไปได้ไหม
โอ้ไม่มีหรอกพวกนี้
ในความเห็นคร่าวๆ
คือ พวกนี้มันพวกผู้ร้ายปากแข็ง นะ
ปากแข็ง
ปากแข็งแล้วก็ไม่ค่อยสำนึกนะ
ไม่ค่อยหรือไม่มีครับ
ใช้คำนี้ดีกว่าว่าเขาสะกดไม่เป็นไม่ชินกับคำนี้ไม่ชิน
อ๋อคำว่าสำนึกนี่สะกดไม่ถูก
เขาไม่สะดวกอ่ะเขากูไม่สะดวกแบบนี้พูดภาษาวัยรุ่นนะ
อ๋อครับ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  ชัดเจนเลยทีเนี้ยนะ
เขาอาจจะคุยกับทนาย เรื่องลองถามวิเรื่องนี้ไม่ใหญ่นะ
อาจารย์ถ้าคดีร่วมกันลักษณะเนี้ยร่วมกัน
อืม
มีจำเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่เนี่ย ถ้าหนึ่งในนั้นมีการชิงรับสารภาพขึ้นมาเนี่ยมันจะผูกมัดผูกพันกับจำเลยอื่นๆในคดีเดียวกันไหมอาจารย์ครับ
อืม มันก็ติดคุกเลยเรียบร้อยเลยเพราะมันคนใกล้ชิดกันน่ะไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนแต่ผมว่าชิงหนีทางด้านหลังบ้านทางสวนยางแถวแถวเขาหินซ้อนน่ะผมว่านะ
อ้าว ไม่แต่ผมมองทรงว่าจำเลยอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนกับจะ
อืม
มีคนแนะนำแล้วของเราเนี่ยรับสารภาพซะลดกึ่งหนึ่ง ลดกึ่งหนึ่งก็โดนนิดๆนะก็มีโอกาสรอดเยอะกว่าอะไรทำนองเนี้ยผมก็เดาๆไปอย่างเงี้ย
อืม ไม่ถ้าเขาจะรับสารภาพนั้นมันอาจเขาอาจจะมีคู่สมรสใหม่ถ้าถามผมนะ
ครับ
คนเดิมเนี่ยท่าทางจะอยู่นาน นะ รอไม่ไหวคิด
ก็นั่นไงอาจารย์
ถึงถ้าเรามีคู่สมรสใหม่สมมติเรามีแฟนใหม่เราก็ไม่เป็นไรเรา
เขาก็วางแผนซ้อนแผนน่ะ
ซัดทอดไอ้
ใช่
ผัวไปก่อนนะ
อ่า
เพราะยังไงเนี่ยอยู่นาน
ซัดทอดผัวเก่าไปก่อน
ไม่ผัวเราอยู่นานเรารอไม่ไหวตลอดชีวิตนานนะนานนะ
นานสิ
เออ
นะเพื่อไม่ให้เกิดการเสียของก็เลยมีคู่สมรสใหม่
เออถ้าแบบนั้นนะ
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ของเสียแล้วแหละนะ
เหรอ
<laughs> เอาไงดีอ่ะ แล้วหนีแล้วหนีไปอยู่ไหนอะครับค่าใช้จ่ายในการหนีไม่ใช่น้อยนะหนีไปไลฟ์สดรับบริจาคไปมันจะรอดเหรอครับอาจารย์
อืม อืมแต่ผมดูแล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปบวชนะดูจากอาการนะ
ดึกขึ้นมานั่งไลฟ์
ค่าใช้จ่ายน้อย
บวชวัดไหนจะให้บวชล่ะครับทีเนี้ย
ไม่เราก็ปลอมบัตรประชาชนที่เดี๋ยวนี้มันมีพวกบางคนเนี่ยนะ
อ๋อ
สวมบัตร พอใครตายปุ๊บก็เอาบัตรมาเลยแล้วก็สวมนะ
สวมบัตรนะครับ สวมไปเลย
สวมบัตรคนตายเลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ทำคิ้วทำอะไรใหม่ อ่า
ผมก็หวั่นใจอยู่นะว่ามันจะหักหลังกันนะเนี่ย อีกคนหนึ่งบอกว่าฉันรอดถ้าไปกับไอ้หมอเนี่ยถ้าฉันเดินไปกับไอ้หมอเนี่ยมึงอะยาวกูไม่ยอมไปยาวๆกูหนีก่อน
อืม อืม ครับ
กูหนีก่อนลุ้น
อืม
ผมก็